สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเจริญพรเต็มองค์นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับต่อโค้ด9กรรมการนะครับปี 2536 นะครับผมโดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมเคยนำเนื้อทองแดงมาให้ชมไปแล้วนะครับผมทั้งตัวหนังสือตรงแล้วก็ตัวหนังสือโค้งนะครับผมในเหรียญเจริญพรเต็มองค์เนี่ยครับ จะมีที่เป็นตัวหนังสือโค้งก็คือแบบนี้แล้วก็ตัวหนังสือตรงนะครับผมก็จะมีทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนวะนะครับผมอย่างเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเนื้อนวะให้พี่ๆฟังก่อนนะครับผมว่าเนื้อนวะเนี่ยเขาจะมีกันกี่แบบนะครับผมหลักๆเลยก็คือแยกเป็น2แบบนะครับก็คือไม่ตัดปีกกับตัดปีกไม่ตัดปีกก็หมายถึงว่าเวลา ทางโรงงานเขาจะปั๊มเหรียญนะครับเขาจะมีการตัดโลหะเนี่ยให้มีขนาดใกล้เคียงกับเหรียญจริงแบบนี้นะครับแล้วก็ปั๊มลงไป ถ้าเป็นแบบไม่ตัดปีกเนี่ยก็คือเขาจะไม่เจาะหูพอปั๊มเสร็จเนี่ยเขาก็จะไม่มาตัดให้เป็นเข้ารูปไข่แบบนี้นะครับผมส่วนเหรียญเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อนวะแบบตัดปีกปกติก็คือเห็นไหมครับเขาจะตัดแล้วก็จะมีขอบเหรียญแบบนี้นะครับผม ถ้าตัวที่ไม่ตัดปีกเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อยื่นออกมาแบบนี้ก็คือจะ เนี่ยครับจะมีเนื้อยื่นออกมาช่วงประมาณนี้ครับแล้วก็ยังไม่เจาะหูนะครับผมแต่ว่าจุดที่ใช้พิจารณาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับส่วนในของโค้ดนะครับเนื้อนวะเนี่ยจะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดตัวนะนะครับแบบนี้นะครับนี่ตัวนะก็คือตัวกลมๆนี้นะครับ ส่วนที่ตอกเลข9เนี่ยก็คือจะอยู่ในชุดกรรมการนะครับผมจะเป็นเลข9ไทยแบบนี้นะครับตอก2ฝั่งถ้าตัวที่ไม่ตัดปีกเนี่ยเขาจะตอกเนี่ยตอกโค้งมาเนี่ย9ตัวนะครับผม นี่ครับเนื้อนวะเนี่ยเราก็ สีเนี่ยเขาก็จะเป็นออกสีทองทองเหลืองๆเห็นไหมครับดำๆปนๆกันสีจะออกนวลๆแบบนี้นะครับ เนื่องจากการผสมโลหะหลายๆชนิดนวะก็คือ9ชนิด เป็นโลหะ9ชนิดนะครับผมนวะโลหะเห็นไหมครับสีเขาจะออกทองทองน้ำตาลเหลืองๆเนี่ยครับ เนี่ยปนดำแบบนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมในส่วนของเนื้อนวะนะครับอันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผม ส่องเข้าดูที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมใบหน้าคมชัดนะครับมีเม็ดตากลมคมชัดทั้งสองข้างนะครับผมเห็นไหมครับเม็ดไฝนูนขึ้นมาเลยครับ นี่แล้วก็สำหรับตัวหนังสือโค้งเนี่ยเขาจะมีเส้นหน้าผากเห็นไหมครับเป็นปีกกาแบบนี้นะครับ จะต้องนูนเด่นขึ้นมาแบบนี้เป็นสันเลยนะครับผม จดจำใบหน้าของท่านนะครับนี่ เลื่อนลงมาดูที่ริ้วจีวร เป็นริ้วเป็นสันคมชัดเจนนะครับผม นี่ครับตรงประคต เห็นไหมครับแยกเป็นริ้วเป็นสันชัดเจนนะครับผมแล้วก็สังคติตัวสังคติเนี่ยเขาก็จะมีเส้นคาดลึกๆ2เส้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นริ้วๆแบบขวางๆนะครับ ที่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นร่องลึกลงไปทั้ง2ร่องนะครับผมเนี่ยแล้วก็ตัว จะเป็นแบบเส้นคลื่นๆเล็กๆเกิดจากการแกะบล็อกนะครับผมเนี่ยเป็นริ้วๆริ้วๆแบบนี้นะครับ ร่องแขนลึกๆนะครับผมอยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ แล้วก็ตัวอาสนะเห็นไหมครับตัวอาสนะเนี่ยเขาก็จะมีเส้นวิ่งเหมือนกันนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นวิ่งที่อาสนะเหมือนกันนะครับผมเป็นแนวตรงนะครับ นี่ ริ้วจีวรต่างๆคมชัดเจนนะครับมีการต่อโค้ด1ตัวนะครับผมด้านในโค้ดเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ เราดูในร่องเนี่ยเป็นขยักขยักแล้วก็หัวจะเป็นหยดน้ำนะครับผม เนื้อนวะเนี่ยรวมถึงเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีทั้งที่ต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับ นี่ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เห็นไหมครับนี่ ผิวก็จะออกเหลืองๆทองๆแบบนี้นะครับสำหรับเนื้อนวะ แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยจะต่อโค้ด9กรรมการ เห็นไหมครับเลข9เลข9ไทยนะครับผม ด้านในก็จะเป็นเห็นไหมครับมีเส้นเสี้ยนเหมือนกันเลยเนี่ยเป็นขีดๆเป็นขยักอยู่ด้านในนะครับผมที่ตอกลงไปนะครับ นี่ทั้งสองข้างนะครับผม เนี่ยมีเส้นเสี้ยนอยู่ด้านในโค้ดนะครับ นี่ แล้วก็รายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมนะครับผมขอบตั้งเป็นสันชัดเจนนะครับ นี่เส้นกระแสเหรียญสาดกระจายออกไปนะครับผมพื้นผิวเหรียญแน่นตึงเห็นไหมครับเส้นสาดกระจายนี่ เป็นเส้นรัศมีออกไปนะครับผมด้านบนมีตัวอักษรเจริญพรนะครับ นี่ครับกระแสเหรียญคมชัดเจนนะครับผมพื้นผิวเหรียญแน่นตึงขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมตัวนวะเนี่ยจะ มีการจัดสร้างทั้งหมด 4,000 เหรียญนะครับรวมทั้งตัวหนังสือตรงหนังสือโค้ดหนังสือตรงหนังสือโค้งรวมกันนะครับ 4,000 นะครับให้ดูรายละเอียดด้านหน้าอีกครั้งนะครับผม แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีตัวอักษรเมตตามหานิยมนะครับผมวัดบ้านไร่2536นครราชสีมานะครับเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับผม นะครับจะปิ้นเล็กน้อยเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็จะมีก้อนเนื้อเกิน ตรงคอหูเหรียญทางด้านซ้ายมือเนื้อทองแดงก็มีนะครับเห็นไหมครับตรงติ่งนี้นะครับนี่ จะเป็นก้อนเกินแบบนี้เลยนะครับมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผมตรงขอบขอบเหรียญเห็นไหมครับจะมีคล้ายรอยแทงตะไบนะครับ นี่ครับถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็นคมชัดแบบนี้นะครับผม ขี้ปิ้นเนี่ยก็จะมีให้เห็นเป็นระยะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผมตรงขอบเหรียญช่วงนี้จะมีขีดเข้ามานะครับผม เห็นไหมครับขีดคมๆนะครับผม1เส้นนะครับแล้วก็อยู่ใต้เลข2ไทยอีก1เส้นนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเส้นขีดจะสั้นกว่าทางด้านขวามือเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับ นี่ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับ2536นครราชสีมานะครับผมตัวยันตัวอักขระต่างๆไม่ตื้นไม่เบลอนะครับนูนเด่นคมชัดนะครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมนะครับเรียบตึงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อนวะโลหะนะครับผม แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับขอบตัดจะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกนะครับผม นี่ครับตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับตัวหนังสือโค้งเนี่ยทั้งทองแดงแล้วก็นวะจะมีจุดสำคัญที่ขอบตัด เอาไว้ดูก็คือตรง6นาฬิกาตรงนี้นะครับผมจะเป็นเส้นขีดนูนขึ้นมานะครับ6นาฬิกาก็คือตรงนี้นะครับตรงใต้ฐานเลย นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นขีดนูนขึ้นมานะครับตรงตัวตัดนะครับสามารถใช้ดูทั้งเนื้อนวะและก็เนื้อทองแดงนะครับผมเห็นไหมครับตัดแล้วก็ฉีกขาดจะมีเส้นนูนขึ้นมานะครับตรงกลาง เนี่ยครับตรงกลางตรง6นาฬิกานี้เลยครับผมใต้ฐานนี้พอดีนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นจุดที่ต้องใช้จำนะครับผมที่ขอบตัดนะครับผม โค้ดนะครับ9กรรมการนะครับผมในโค้ดตัวนะนะครับ ตอก9กรรมการทั้งสองข้างนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเจริญพรเต็มองค์นะครับผมเนื้อนวะโลหะนะครับโค้ด9กรรมการนะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ